ก็ทำหน้าที่ในการส่งเสียงสื่อสารกับประชาชนว่าการทำหน้าที่ของสวเนี่ยเราเป็นฝ่ายตรวจสอบ ถ้ามองว่าการทำงานของคุณไอซ์ในฐานะสสเนี่ยนะคะก็จะทำหน้าที่ในการตรวจสอบในเรื่องของเอ่อใกล้ชิดชีวิตของประชาชน แต่ถ้าเป็นสวเนี่ยพวกเราทำในเชิงโครงสร้าง เราดูในเรื่องของกฎหมาย เราดูในเรื่องขององค์กรอิสระเพราะฉะนั้นตรงนี้มันเป็นเรื่องโครงสร้างที่ใหญ่
ครับ
อาจจะไม่ใกล้ชิดกับประชาชน แต่บอกได้เลยว่าผลประโยชน์ตรงนี้มันส่งผลกระทบต่อประเทศชาติและประชาชนโดยตรงเรียนให้ภาพชัดๆก็คือว่าสวตามรัฐธรรมนูญฉบับนี้ มี อำนาจในการเห็นชอบผู้ดำรงตำแหน่งในองค์กรอิสระทุกองค์กร ไม่ว่าจะเป็นกกต.ปปช.กสทช.ศาลรัฐธรรมนูญนะ พอพอเห็นชอบผู้เข้าไปดำรงตำแหน่งแล้วเนี่ย
ครับ
บรรดาองค์กรอิสระเนี่ยจะมีอำนาจกว้างขวางมากนะศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยตัดสิทธิ์ยุบพรรค
อำนาจล้นฟ้า
นะ แล้วก็ถอดถอนนายกมาแล้วไม่รู้กี่คน เห็นไหมคะว่าอำนาจล้นกกต.มีอำนาจในการชี้เป็นชี้ตายการเลือกตั้ง หรือแม้แต่คดีหัวสวกกต.ก็ยังถือคดีนี้อยู่
ครับ
ยังไม่ได้ดำเนินการตัดสิน เห็นไหมคะว่าอำนาจมันใหญ่มาก แล้วถ้าเผื่อสวซึ่งไม่ได้มาจากประชาชน สวคณะนี้สองร้อยคน มาจากการเลือกกันเอง สี่หมื่นแปดพัน คน เลือกมาได้สองร้อยคน ซึ่งแบบสัดส่วนน้อยมาก ผู้สมัครสองร้อยสี่สิบคนได้สวหนึ่งคน มันก็เลยกลายไปว่าคนกลุ่มเล็กๆ แต่ว่าเข้ามาทำหน้าที่สวแล้วมีอำนาจใหญ่มาก แล้วก็ไปเลือกองค์กรอิสระ ซึ่งองค์กรอิสระสามารถที่จะชี้เป็นชี้ตายประเทศได้ ถ้าเราไม่ขัดขวางกระบวนการ ที่เป็นการที่จะกินรวบแบบนี้เนี่ยนะคะเราก็จะปล่อยให้เกิดขึ้นมาเกิดขึ้นมาอย่างที่เรียนโดนเนี่ยเราเรียกว่ากินรวบวุฒิสภาแล้ว เพราะว่าลงมติหนึ่งร้อยสามสิบเสียงแน่นๆแน่นๆนะคะคือเลือกเลือกองค์กรอิสระก็ประมาณนี้สองร้อยยี่สิบกว่าสองร้อยสามสิบกว่าคดีดิฉันเนี่ยซึ่งชาวบ้านทั่วไปออกไปถามแล้วเนี่ยเขาก็บอกว่าโอ้เป็นเรื่องแบบไร้สาระฮามาก
ครับ แน่ๆทุกครั้ง
พูดว่าคนขายหมูผิดจริยธรรมอย่างร้ายแรง แล้วเราจะทำหน้าที่ในการตรวจสอบได้อย่างไร ถ้าเผื่อเพียงแค่พูดคำนี้ เรายังไม่สามารถที่จะพูดได้